24 ชั่วโมงใน Blox Fruits ก็ได้เดินทางมาถึง EP ที่ 3 และ EP นี้จะเป็นการที่ผมหาผลปีศาจลูกใหม่ ซึ่งจะเป็นการหาผลปีศาจอย่างทุลักทุเล และการตามหาหมัดสายฟ้าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นมาผมก็ได้มาเกิดที่เกาะ jungle เหมือนเดิม เนื่องจาก EP ก่อนผมได้มาทำดาบ saber และตอนนี้ผมก็ตัดสินใจที่จะไป restat เป็น stat แบบสายดาบที่เกาะกลาง กับลุงคนนี้ แล้วก็กดคุยไปเลยฮะ stat refound แล้วก็ restat แล้วครับ นี่ฮะ แล้วก็เปลี่ยน stat ทันที ผมจะอัพเป็นสาย melee แล้วก็ defense อย่างละ 50 ฮะ แล้วก็ sword อัพเป็นทั้งหมดไปเลย จะได้ตีแรงๆ แล้วก็ฟาร์มง่ายๆครับ เมื่อ restat เสร็จแล้วก็ถึงเวลาการฟาร์มเลเวลนั่นเองฮะ ที่เกาะสกายเปีย ซึ่งผมก็ต้องโดดขึ้นไปอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า EP ก่อนผมก็โดดจนชินแล้ว แล้วนี่ก็โดดขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงบนสุด แล้วก็รีบไป checkpoint เลยฮะ ไปรับ quest ต่อครับ นี่รับ quest แล้ว แล้วก็รีบลงไปฟาร์มเลยครับ นี่ quest แรก Mastery Saber อัพรัวๆเลยฮะ แล้วก็เดี๋ยวทำ quest ต่อไป นี่ฮะ ชุดที่ 2 แล้วก็ Mastery Saber ถึง 50 แล้วฮะ ก็เลยลอง skill กับบอทเลย เหมือนจะเป็นการพุ่งตัวไปข้างหน้า แล้วก็มี skill สีแดงอะไรออกมานี่เลยฮะ แล้วก็เมื่อผมฟาร์มไปเรื่อยๆ ผมก็คิดว่าอยากฟาร์มเร็วๆ ก็เลยมาทำการหา EXP คูณ 2 ฮะ โดยการสุ่ม Random Surprise ก็ได้มาประมาณ 20 นาที แต่ว่าก่อนที่ผมจะกลับไปฟาร์มต่อ เดซอลก็เกิดต่อหน้าผมเลยฮะ ผมก็เลยทำการสู้กับมันสักตั้งโดยการเปิดผลปีศาจไปเลยก่อนฮะ แล้วก็บู๊กับมันไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็มีคนมาช่วยผม แล้วมันก็ตายฮะ แต่ก็ไม่ได้ดาบมันอยู่ดี ไม่เป็นไรครับ Mastery Saber ก็อัพ แล้วผมก็ได้มาทำการฟาร์มต่อที่เกาะสกายเปียฮะ นี่ฮะเป็นชุดแรก แล้วก็แตกแล้วฮะ แล้วก็ชุดที่สอง ตึกตึก ตุ่มแตกแล้วฮะ แล้วก็นี่คือชุดสุดท้ายฮะ ที่จะทำให้ผมเลเวลถึง 225 นี่ฮะ ตึกตึก 225 แล้วครับ เย้ และผมก็ได้เริ่มการผจญภัยต่อไปนั่นก็คือการไปเกาะโคลอสเซียมฮะ โดยการซื้อเรือก่อนเลย แล้วก็ขับไป แต่ผมก็มาแวะที่เกาะ jungle ก่อนครับ เพราะว่าผมจะมาสุ่มผล เพราะผมเบื่อกับผลน้ำแข็งนี้แล้ว ดูซิว่าผมจะได้ผลอะไร แล้วก็นี่ฮะ ผมได้ผลไฟมา แล้วผมก็ตัดสินใจที่จะกินฮะ เพราะว่าผมอยากลองเปลี่ยนเป็นผลอื่นบ้าง เย่ แต่น้องผมก็อยากได้ผลเหมือนกันฮะ ผมก็เลยรอ2ชั่วโมงแล้วก็มาสุ่มให้อีกรอบนึง ซึ่งผลที่ผมได้อีกนั่นก็คือผลไฟอีกแล้วครับ ผมเป็นอะไรกับผลไฟเนี่ย แล้วก็ drop ให้น้องไปเลยฮะ นี่ ตึ๊ก แล้วผมก็เห็นว่าน้องของผมมีหมวกของนักดาบด้วย ผมก็ลืมเลยว่าผมยังไม่ได้ใส่ ผมกับน้องก็เลยบินไปที่เกาะทะเลทรายเลยฮะ มันก็เหมือนกับอุกกาบาต2ลูกนี่แหละ <laughs> เมื่อถึงเกาะทะเลทราย ผมก็ได้รีบวิ่งไปที่ตรงที่มันมีรูใต้กล่องทันที แล้วก็ลงไปในรูนั้น มุดตามรูไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ขึ้นมาแล้วก็เจอผู้ชายคนหนึ่งครับ ซึ่งคนนี้แหละจะเป็นคนขายหมวกให้ผม แล้วก็นี่ซื้อมาแล้วในราคา 150,000 แล้วก็กลับไปเกาะกลางเลยฮะ เพื่อที่ไปใส่หมวก แล้วก็ไปสุ่ม EXP คูณ2ต่อ ได้มาประมาณ 10 นาทีฮะ สุ่ม3รอบ เพื่อที่จะไปฟาร์มที่เกาะโคลอสเซียม นี่ฮะ เมื่อผมมาถึงเกาะโคลอสเซียม ผมก็ได้รีบวิ่งไปเช็ค spawn point ทันทีฮะ แล้วก็ไปรับ quest แรก ซึ่งเมื่อผมรับแล้ว ผมก็เพิ่งรู้ตัวว่ามอนพวกนี้มันยังตีผมเข้าอยู่ ผมลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย ผมก็เลยต้องฆ่ามันทีละตัวทีละตัวไปเรื่อยๆ นี่ตัวแรกฮะ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมแล้วครับ ใช่ที่ไหนกันแล้ว แล้วก็ ผมก็ตีตัวต่อไปฮะ นี่ก็ตัวที่2 แล้วเมื่อผมฟาร์มเลเวลถึง 228 ผมก็ได้รับ quest อีกรอบ แล้วก็ลองไว้ให้มันตีดูฮะ ซึ่งมันก็ตีผมไม่เข้าแล้ว เย้ ผมก็เลยฟาร์มที่นี่แบบชิวๆ easy easy ไปเลยฮะ <laughs> และนี่ก็คือ quest แรก แล้วก็มอนก็ตายแล้วฮะ เพิ่มมานั่ง2เลเวล แล้วก็ทำ quest ต่อครับ นี่เป็นชุดที่2 นี่เพิ่มเลเวลมาอีก ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ นี่ เพิ่มมาอีก แล้วก็ไปสุ่มคูณ2ต่อฮะ มันจะเป็นวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ได้คูณ2จริงด้วยขนาดสุ่มครั้งเดียว ก็เลยรีบไปฟาร์มต่อเลยฮะ นี่ มาเอาชุดต่อไป แล้วก็โห เพิ่มมาตั้ง3เลเวลเนี่ย พลังของคูณ2นี่มันดีจริงๆ แล้วก็นี่ฮะ quest สุดท้ายที่จะทำให้ผมเลเวล250 แล้วก็250แล้วฮะ แล้วผมก็จะมารับ quest ต่อไป แต่ว่า quest ต่อไปมัน275นี่หว่า ผมก็เลยมาทำการสุ่มผลฮะ เพื่อ ดูดวงของผมว่าผมยังดีอยู่หรือเปล่า แล้วก็ได้ผลไอซ์ครับ ซึ่งมันก็คือผลเก่าของผมนี่หว่า แล้วผมจะกินดีไหมนะ สุดท้ายผมก็ตัดสินใจกินฮะ เพราะว่าผมขี้เกียจฟาร์ม mastery ของผลไฟอีก แล้วก็นี่ฮะ ผลไอซ์กลับมาแล้ว แล้วผมจะเปลี่ยนเป็นผลไฟทำไมเนี่ย เสียตังค์ฟรี แต่อยู่ๆน้องของผมก็ว้ามาหาผม แล้วก็บอกว่าเขาส่งผลปีศาจได้ผลได้ ผมก็เลยขอเขา เพราะว่าเป็นผลที่มีราคา 1,500,000 เลยล่ะฮะ แล้วก็กด eat ไปเลย นี่ ได้มาแล้วครับ ผลใหม่ผลด้าย แล้วผมก็ได้ทดลองใช้ skill แรกก็คือการเป็นไล่สีรุ้งฮะ แล้วผมก็มาฟาร์มเลเวลต่อจนถึง 274 ด้วยผล dark ฮะ ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมผมถึงใช้ผล dark แล้วผมก็จะมาอธิบายครับ ก็คือตอนที่ผมกำลังใช้ผลด้ายอยู่นั้น แล้วผมก็มาฟาร์มเลเวล แต่ว่าผมลืมไปว่าผลด้ายมันไม่ใช่สายโลเกีย ผมก็เลยฟาร์มเลเวลแบบยากมาก ได้ประมาณแค่ 1-2 เลเวลภายในประมาณ 10 นาที ผมก็เลยไปสุ่มหาผลใหม่ครับ ซึ่งก็ได้เป็นผล dark นี่เองฮะ แล้วก็ต่อเลยฮะ เมื่อผมฟาร์มเลเวลถึง 274 แต่ว่าอีก1เลเวลผมก็จะฟาร์มอีก quest ได้แล้ว แต่น้องของผมก็บินมาหาผมอีกแล้ว แล้วก็บอกว่าเขาเจอผลที่ดีกว่านั่นก็คือผลแสง ซึ่งผมก็เลยขอเขากินเลยครับ แล้วผมก็จะไม่เปลี่ยนผลแล้วนะ ผมสัญญา EP นี้อะนะฮะ แค่ EP นี้นะ แล้วก็กด eat เลยฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นผลแสงแล้วครับ เย้ ต่อจากนั้นผมก็มาฟาร์มเลเวลต่อทันทีครับ เพราะมันก็เหลือแค่1เลเวล แล้วผมก็จะรับ quest ต่อไปได้ ซึ่งผมก็ได้ลากตัวมาฮะ 4 ตัว แล้วก็ปิดมันด้วยผลแสงครับ ผลแสงผมจะได้มี skill บิน ที่เขาว่าเร็วที่สุดในเกมฮะ นี่ฮะ ได้มาแล้ว แล้วผมก็ฟาร์มเลเวลต่อจนผมเลเวล275 แล้วครับ เย้ ผมก็จะได้ไปฟาร์ม quest 2แล้ว แล้วนี่ฮะ ก็รับ quest 2มาเลย แล้วก็ไปตีมอน แต่ว่ามันก็ตีผมเข้าอีกแล้วครับ ผมลืมคิดสมองผมมันเบลออะไรก็ไม่รู้ครับตอนนั้น ผมก็เลยต้องทนทุกข์ทรมานฟาร์มแบบนี้อีกแล้วครับทีละตัวไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ตายหลายครั้งมากเลยฮะ เนี่ย อีกแล้ว แต่ก็สุดท้ายผมก็ฟาร์มเลเวลต่อมาจนได้ฮะ quest แรก แล้วผมฟาร์มเลเวลถึง 277 มอนมันก็ตีผมไม่เข้าแล้วครับ ผมก็เลยฟาร์มเลเวลแบบ easy อีกแล้วตรงนี้ ดูเลยฮะ ผมพยายามขนาดไหน นี่ฮะ แล้วก็เหลือ 3 ตัวสุดท้ายก็ไปลากมันมาเลย แล้วก็ฟาร์มเสร็จแล้วฮะ quest แรกที่ฟาร์มแบบง่ายๆนะ ก็ได้มา2เลเวล แล้วก็ฟาร์มต่ออีกจนถึง 280 แล้วก็มาสุ่มคูณ 2 อีกแล้วครับ แต่ว่ารอบนี้ผมไม่ได้เลยคูณ 2 ดวงมันดีจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มาฟาร์มต่อ อย่าไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ก็เป็นวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ฟาร์มแล้วก็ไปสุ่มหาคูณ 2 จนสุดท้ายผมก็เลเวล 300 แล้วครับ แต่ก่อนที่ผมจะปิดคลิปนี้นั้น ผมก็ได้มีความคิดว่า ผมจะไปหาหมัดสายฟ้าก่อนฮะ ที่เกาะสกายเปียด้านล่าง มันจะมีตัวแอบอยู่ ก็เลยใช้ผลแสงบินไปเลยครับ บินอย่างเร็ว แล้วนี่ฮะ ก็มาเจอแล้ว Mad Scientist แล้วก็กด talk เลยฮะ คุยกับเขา แล้วก็ได้หมัดสายฟ้ามาแล้วครับ แล้วมันก็ดูเท่มากด้วย ดูนี่สิฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ EP ที่ 3 ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ ถ้า EP นี้สั้นไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ